ธัญญาอาสยามเจอมิจฉาชีพบุกถึงบ้านอ้างเป็นตำรวจเตือนอย่าใจบุญเกิน วงการมิจฉาชีพล้ำขึ้นทุกวัน ธัญญาอาสยามออกมาโพสต์เตือนภัยหลังเจอมิจฉาชีพถึงโกดังขณะไลฟ์ขายของช่วงบ่าย โดยมีชายสองคนใส่เสื้อตรามูลนิธิตำรวจไทยนานาชาติเดินเข้ามาถามหาเจ้าของกิจการทำให้เธอเข้าใจว่าเป็นตำรวจในพื้นที่ที่มาตรวจสอบหลังจากพูดคุยกันดีชายสองคนอ้างว่ามาขายบัตรมวยการกุศลใบละ สองพัน บาทเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าและบอกว่าถ้าซื้อห้าใบจะได้ขึ้นโลโก้ข้างเวที ธัญญาใจบุญจึงซื้อไปหนึ่งใบ ก่อนที่มิจฉาชีพจะเอ่ยปากทักว่าหน้าเหมือนธัญญาเลย พร้อมขอถ่ายรูปกันอย่างมีความสุข หลังจากนั้นแฟนคลับที่ดูไลฟ์ได้เข้ามาเตือนว่านี่คือกลุ่มมิจฉาชีพที่มีคนโดนหลอกมาแล้วหลายราย ทำให้ธัญญาโทรไปสอบถามทีมงานช่องแปดและพบว่าไม่มีการจัดมวยนี้จริง เจ้าตัวถึงกับงงว่ามิจฉาชีพสมัยนี้ล้ำไปขนาดนี้แล้วหรอ ไม่กลัวอะไรเลย เพราะกล้องวงจรจับภาพได้อย่างชัดทั้งใบหน้าทั้งทะเบียนรถพร้อมตั้งคำถามว่าจับได้ไหม ตามได้หรือเปล่า หรือต้องปล่อยให้เกิดอีกสักกี่เคส งานนี้ธัญญาเลยขอฝากเตือนทุกคนว่าอย่าใจบุญแบบไม่มีสติ เพราะเธอเองก็เพิ่งตกเป็นเหยื่อแบบเต็มๆค่ะ ก็เรียกว่าล้ำสมัยจริงๆค่ะ มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เราดูกันไม่ออกจริงๆ มาในทุกรูปแบบและแนบเนียนมากๆ อย่างไรก็ขอให้ระวังกันด้วยนะคะ